ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม มา รีวิวนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ที่มีความนิยมนะครับควรค่าแก่การเก็บสะสมนะครับ นั่นคือปิดตาของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ พิมพ์ที่เพื่อนๆได้เห็นนี่จะเป็นพิมพ์ร้อยองค์นะครับ พิมพ์ร้อยองค์นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับแก่เงินนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตยันขององค์หลวงปู่นะครับก็จะเป็นยันเฉลียวเพชรนะครับ อันนี้จะเป็น หล่อร้อยองค์นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นเส้นยันนะครับเป็นเส้นนูนนะครับ อักขระชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อผิวพรรณขององค์พระก็จะมีร่องรอยความเก่านะครับ ตามซอกตามอะไรก็จะมีดินขี้เบ้าอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์เกลอเดียว ปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ ปัจจุบันนี้หาชมได้ยากมากครับ นะครับไม่มีใคร ที่จะมาให้ชมกันอย่างนี้นะครับเพราะเป็นของรักของหวงของ เจ้าของผู้ครอบครองนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่า ขององค์หลวงปู่นี่ก็จะเน้นหนักไปทาง อยู่ยงคงกระพันนะครับแคล้วคลาดนะครับ ลักษณะยันตรงท้ายนี่นะครับก็จะเป็นยันโอมนะครับ เพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นการหล่อนะครับ ยัน หล่อในตัวเลยนะครับ นี่ยันเฉลียวเพชรนะครับดูง่ายๆครับองค์นี้ นะครับ หากเพื่อนๆก็ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะฮะ เพราะผมก็ตั้งใจมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับไม่ค่อยมีใครมีหรอกครับพิมพ์เกลอเดี่ยว หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก อายุการสร้างก็100 กว่าปีมาแล้วนะครับ เป็นที่เสาะแสวงหานะครับ ของบรรดานักสะสมนะครับพระปิดตานะครับ เพื่อนๆครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับโอเคครับผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ